เช็คด่วนเยียวยาเกษตรกร ธกส.โอนเงิน 5,000 บาททุกวัน รอรับได้เลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็อยู่กับช่องคนคุยข่าวนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกัน ก่อนจะไปดูข่าวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร เช้านี้หลายคนได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท เนื่องจากธกส.โอนเงินทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ จากกรณีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2563 มีมติเห็นชอบการดำเนินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบการระบาดของไวรัส Covid-19 รายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2563 รวมวงเงินของโครงการ 150,000 ล้านบาท ตามข่าวที่เสนอไปแล้วนั้น ล่าสุดนายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เผยว่าธกส.ได้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส Covid-19 ตามมติคณะรัฐมนตรี โดยจ่ายเงินเดือนละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน จำนวน 10 ล้านราย โดยเริ่มทยอยโอนเงินผ่านธกส.ทุกสาขากว่า 1,200 สาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา วันละประมาณ 1 ล้านราย โดยไม่เว้นวันหยุดราชการ ทั้งนี้ยังมีเกษตรกรที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา แต่ยังไม่สามารถโอนเงินได้อีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ร้อยละ 97 ไม่พบปัญหาบัญชีเงินฝาก จึงขอให้เกษตรกรผู้ที่ได้รับสิทธิ์ให้ตรวจสอบสิทธิ์และแจ้งเลขที่บัญชีการโอนเงินในเว็บไซต์ www.kasetrakon.com โดยเร็ว ซึ่งเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2563 กส.ได้ส่งข้อมูลเกษตรกรกลุ่มที่ 1 รอบ 2 ให้ธกส.อีกจำนวน 3,519,434 ราย ซึ่งได้มีการวางแผนจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 29 พฤษภาคม 2563 เป็นต้น อย่างไรก็ตามสำหรับเกษตรกรกลุ่มที่ 2 ที่อยู่ระหว่างการปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร และการขึ้นทะเบียนใหม่เพิ่มเติม เมื่อได้รับรายชื่อจากเกษตรกร และผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้ว ธกส.จะเร่งดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยเร็วต่อไป สำหรับวิธีตรวจสอบผลการโอนเงินเยียวยาเกษตรกร มีดังต่อไปนี้ 1. เข้าเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com หรือคลิกที่นี่ 2. กดคลิกคำว่า ตรวจสอบผลการโอนเงิน 3. กรอกหมายเลขบัตรประชาชน เฉพาะเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้วเท่านั้น 4. กรอกหมายเลข 4 ตัว รหัสความปลอดภัย โดยจะขึ้นเลข 4 ตัว ด้านบนของช่องกรอก 5. คลิกคำว่าตรวจสอบ 6. เมื่อท่านได้รับสิทธิ์ เว็บไซต์จะขึ้นสถานะการโอน พร้อมรายละเอียดสถานะต่างๆ เป็นต้น
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารสาระสำคัญในวันนี้ หากพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางเรานะครับ ขอบคุณครับ